วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณอรรถยุทธนะครับ
ครับ
ครับก็สรุปแล้วว่าวันที่สองกุมภาพันธ์นี้การเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจะเกิดขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศแบบไหนก็คงจะเป็นคำถามใหญ่ละนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เวทีที่หารือกันระหว่างรัฐบาลกับคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ผมว่ามันชัดเจนละตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตัวบุคคลของฝ่ายรัฐบาลที่จะไปพบกับกกต.นะครับว่า
ใช่
จุดยืนของทั้งสองฝ่ายนี้จะเป็นยังไง ถึงจะคุยกันนานถึงสามชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่เราตรวจสอบนะครับแล้วก็ฟัง การ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็ชัดเจนนะครับว่าทั้งรัฐบาล และกกต.นะครับต่างคนต่างก็มาด้วยจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนนะครับกกต.ก็แน่นอนตั้งแต่ต้นแหละว่าจะมาพร้อมกับข้อเสนอแนะว่าให้กำหนดวันเลือกตั้งใหม่
ใช่ ครับ
นะครับเพราะว่ามองไปข้างหน้าก็เห็นอันตรายเห็นความวุ่นวายนะครับเห็นความรุนแรงที่รออยู่นะครับถ้ายังเดินหน้ากับการเลือกตั้ง เพราะว่ามันมีหนังตัวอย่างแล้วที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันที่ไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ รัฐบาลก็มาด้วยจุดยืนที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ใช่
แล้วยิ่ง คนที่มาด้วยนะครับเราเห็นตัวบุคคลแล้วมีทั้งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบ
ครับ
นะครับมีคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะครับในฐานะประธานที่ปรึกษาของสรส ทั้งสองท่านนี้ก็ชัดเจนมากนะครับก็เป็นที่เรียกกันว่าสายเหี่ยวนะครับก็คงไม่ได้มาเพื่อประนีประนอมอย่างแน่นอน
ใช่ ครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาสองคนเนี่ยก็คือออกมาปะทะกับทั้งมวลชนฝั่งกบปสแล้วก็กับกกตเป็นระยะระยะ
อืม ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คงมันดูแล้วมันน่าจะเป็นเวทีของการที่ทั้งสองฝ่ายมาแสดงจุดยืนด้วยกันมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลก็ก็ก็ได้สิ่งที่ต้องการนะเพราะว่า
ครับ
ไม่ว่าใครจะพูดอะไรใครจะโต้เถียงยังไงใครจะมีเหตุผลมาหว่านล้อมอะไรก็ตามเนี่ยคนที่จะมีอำนาจในการที่จะร่างและก็เสนอพระราชกฤษฎีกาที่จะกำหนดมาเลือกตั้งใหม่หรือไม่นั้นก็คือตัวท่านนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวนะ
ครับ ใช่
กกต.เนี่ยไม่มีอำนาจนะนะครับเพราะว่ากกต.นี่ก็คงทำได้อย่างเต็มที่อย่างเมื่อวานนี้คือหว่านล้อมให้เหตุผลว่าทำไมต้องเลื่อนการเลือกตั้งนะครับ
คือถ้าเกิดไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมา ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการจะเลื่อนการเลือกตั้งได้เนี่ย ต้องให้สองคนหารือกันคือท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านประธานกกต.แปลว่าถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ
การเลื่อนการเลือกตั้งก็จะเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับเมื่อวานที่เราเห็นกันคือมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ถ้าเราดูทั้งการประชุมแล้วก็การแถลงข่าวเนี่ยจะเห็นว่า ทั้งกกต.แล้วก็รัฐบาลเนี่ยมีความเห็นที่ต่างกันตลอดเวลา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแถลงข่าวเนี่ยแทนที่เราจะเห็นการแถลงข่าวร่วม ซึ่งทุกคนเห็นว่าก็คาดว่าน่าจะออกมา ในในมุมเดียวกัน ถ้าถึงไม่เลื่อนแต่ไม่น่าจะมีเหตุผลต่างกันมากนะแต่เรากลับเห็นคล้ายๆกับการโต้วาทีในเวทีการแถลงข่าว
ครับ
คุณพงเทพเทพกาญจนารองนายกก็ออกมาแถลงถึงมติแล้วว่าเนี่ยเมื่อทั้งสองฝ่ายเห็นประมาณว่าเห็นไม่ตรงกันดังนั้นก็จำเป็นต้องเลือกเดินหน้าเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ต่อไป
ครับ
พอคุณพงเทพแถลงจบซึ่งใช้ประมาณไม่ถึงสองนาทีดีด้วยซ้ำไปมั้ง คุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกตก็ขึ้นเลยแล้วก็ร่ายถึงเหตุผลที่กกตมานำเสนอวันนี้ว่าจะเกิดปัญหายังไงยังไงยังไงพอคุณสมชัยพูดจบปุ๊บคุณพงเทพแย้งเหตุผลคุณสมชัยอีกทีนึงทำให้เห็นว่าวงในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่วงที่จะเป็นการเจรจานะแต่เป็นวงที่สองฝั่งยืนอยู่บนจุดยืนของตัวเองแล้วเหมือนกับว่ามาเผชิญหน้ากันซึ่งก็แน่นอนเป็นที่ทุกคนคาดการณ์ได้ว่ามันต้องตกลงกันไม่ได้ครับ
เออ ครับเป็นการแถลงข่าวร่วมแต่ว่าต่างคนต่างแถลงเออ
ใช่
คงต้องสรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
จึงถ้าเราไปฟังซุ้มเสียงนะครับการใช้คำพูดคำจาของทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายนี้ไม่ได้คุย คุยด้วยกันนะ
ครับ
คือมันคนต่างก็เลือกที่จะคุยกับสื่อมวลชนในในรูปแบบหรือว่าในด้วยเนื้อหาที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็นจุดยืนของตัวเองแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานในการแถลงข่าวเนี่ยก็มันเหมือนกับว่าพอฝ่ายหนึ่งเสนออะไรตั้งข้อสังเกตอะไรอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแย้งทันทีว่า
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเออมันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วผมคิดว่าดูจากเนื้อหาที่ที่สรุปกันแล้วนะครับแล้วก็ดูจากบรรยากาศของการหารือกันเมื่อวานเนี่ย ผมว่าชัดเจนมากว่ารัฐบาลเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ากกตจะมาไม้ไหนใช่ไหม
ครับ
เขารู้ด้วยว่ากกตถ้าจะเสนอกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนี่ย จะมาด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
ใช่
เพราะกกตก็พูดมาตลอดนี่ใช่ไหมก็แถลงข่าวทั้งให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าหนึ่งเนื่องจาก
ครับ
การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีหลายเขตเลยที่ไม่สามารถที่จะลงคะแนนเสียงได้
ใช่
นะครับเพราะหลายเขตเนี่ยอย่างน้อยก็แปดจังหวัดแล้วครับที่ไม่มีผู้สมัครเลยนะครับ
ครับ
อีกยี่สิบสองเขตเนี่ยมีผู้สมัครเพียงคนเดียว แล้วที่ผ่านมาในการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า มีคนที่ไปลงทะเบียนที่จะใช้สิทธิ์นอกเขตเนี่ยสองล้านหนึ่งแสนคนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่ามีคนมาใช้สิทธิ์จริงๆในแค่แสนกว่าคน
ใช่
นะครับแล้วก็มีหลายเขตเหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขตทั้งหมดเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะเปิดหีบลงคะแนนเสียงได้
ครับ
แล้วก็เป็นห่วงว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้นในวันที่สองนี้และที่สำคัญก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเยอะมากเลยที่จะไม่มาทำงานหรือว่าบอกบอกบายบายแล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่ากลัวว่าจะมีความรุนแรงนี่คือเหตุผลที่ทางกกตเนี่ยได้พยายามที่จะอธิบายมาตลอดเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็รู้แล้วว่าถ้ากกตมาไม้เนี่ยรัฐบาลจะตอบยังไง
ครับ คือคือรัฐบาลเหมือนกับรู้ข้อสอบอยู่แล้ว
<laughs> ใช่
ว่าวันนี้จะมาคุยอะไรดังนั้นรัฐบาลก็ก็เตรียมคำถามเพื่อไปตอบคำข้อสอบนั้นได้ได้ค่อนข้างตรงประเด็นเหมือนกัน
อ่า อืม อ่าใช่
ทำให้สุดท้ายกกตเนี่ยก็ เขาตอบคำถามมาหมดอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรไปแย้งเพราะว่า
เออ
มันเป็นการแสดงถึงจุดยืนที่ต่างกันอย่างชัดเจน
ครับอืม
จนทำให้ไม่สามารถจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปได้
เอ่อ คือถ้าถ้าเราจะสรุปเนี่ยหรือตีความเนี่ย การประชุมเมื่อวานนี้แล้วมี ข้อสรุปร่วมไม่ได้ร่วมกันนะเป็นข้อสรุปออกมาว่าจะต้องเดินหน้าเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ย เราไม่อาจจะถือได้ว่านี่เป็นเป็นข้อตกลงร่วมกันนะ นะครับเพราะกกตในจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องเลื่อนการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ถือว่ารัฐบาลใช้เวทีเมื่อวานนี้แหละเป็นการยืนยันว่าให้เดินหน้ากับการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ต่อไป
ครับ
กกตบอกว่าในเมื่อรัฐบาลยืนยันเป็นอย่างนั้นกกตก็ต้องทำหน้าที่ตัวเอง ไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่าว่าไม่ใช่เป็นการตัดสินใจหรือตกลงร่วมกันนะ
สิ่งที่รัฐบาลพยายามย้ำในที่ประชุมก็คือว่า
อืม
ถ้าเกิดเลื่อนการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยปัญหามันก็ไม่จบอยู่ดี
ครับ
เขาอ่ารัฐบาลบอกว่าหลังจากการเลือกตั้งไป ถ้าเกิดเลื่อนออกไปเนี่ยปัญหาไม่จบแล้วมันก็จะก่อปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกหลายๆอันแม้ว่ากกตจะพยายามแย้งถึงข้อขัดข้องทางกฎหมายหลายๆอันแต่ว่ารัฐบาลก็ดูเหมือนว่าไม่รับฟังแล้วก็บอกว่าถ้าสุดท้ายมีการเลื่อนไปเนี่ย
อืม อืม
คนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือตัวนายกรัฐมนตรีคนเดียวนะ
ใช่ครับครับ
ทำให้ รัฐบาลเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ไม่เลื่อน
อืมอืม
คุณสมชัยเองก็บอกผ่าน Facebook เมื่อเช้าวันนี้ว่า ในวงประชุมเมื่อวานเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีจุดยืนมั่นคงมาก ตอนเข้าไปพูดยังไงตอนออกมาก็พูดอย่างนั้นคือว่าต้องเดินหน้าเลือกตั้งแล้วรัฐบาลยินดีสนับสนุนกกตในทุกเรื่องครับ
อ่าครับ คือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกลับมองว่ากกตเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายเกินไป ที่บอกว่าจะมีความวุ่นวายจะมีเขตหลายเขตที่ ไม่สามารถจะลงคะแนนเสียงได้นะครับและการเลือกตั้งเนี่ย เลือกเสร็จแล้ววันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ากระบวนการการเลือกตั้งมันจะทำให้มีผลอะไรที่ออกมาแล้วสามารถที่จะเดินหน้า ทางด้านการเมืองต่อไปได้นะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดก็คือจะมีหลายเขตแหละที่ไม่มีผู้สมัครอยู่แล้วแน่นอนในตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
หลายเขต ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเปิดหีบเลือกตั้งได้หรือไม่นะครับเรื่องมีปัญหาที่ค้างคามาตั้งแต่การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกกตก็
ใช่ ครับ
ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะกระบวนการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะลากไปถึง สามเดือนเป็นอย่างน้อยหกเดือน ด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่
นี่คือสิ่งที่กกตกลัวแต่รัฐบาลบอกว่าภาพที่กกตวาดเนี่ยมันน่ากลัวเกินไปมึงนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปดูไอ้ผลการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลบอกว่าเอ๊ะมันมีทั้งหมดสามร้อยกว่าเขตหกสิบหกจังหวัดเนี่ยที่เลือกตั้งได้นะใช่ไหม
ครับ ใช่
มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีปัญหานะครับมีแค่แปดสิบสามเขตเลือกตั้งเท่านั้นที่มีปัญหาเรื่องการลงคะแนนเสียงเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากกตคิดว่ามีปัญหาในการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ก็บอกมาสิ
ครับ
ว่าปัญหามันคืออะไรรัฐบาลก็จะทำทุกอย่างในการที่จะช่วยกกตในการทำให้การเลือกตั้งนี้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ
ใช่ ครับ อีกมุมหนึ่งที่กกตเสนอค่อนข้างน่าสนใจที่คุณสมชัยบอกว่าเป็นข้อติดขัดทางกฎหมายจริงๆเลยก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราคิดกันถึงเรื่องว่า เขตยี่สิบสองเขตยี่สิบแปดเขตที่ไม่สามารถมีผู้สมัครได้กับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนของปาร์ตี้ลิสต์ที่ประกาศไม่ได้
ครับ
คราวนี้คุณสมชัยยกประเด็นขึ้นมาใหม่บอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยจำเป็นจะต้องเอามารวมมานับรวมกับวันเลือกตั้งจริง
อืม ใช่ครับ
แปลว่าวันเลือกตั้งจริงเนี่ยสสเขตอีกสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตเนี่ยก็จะประกาศไม่ได้เหมือนกันเพราะในสัดส่วนของคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยยังไม่ถูกเอามานับรวมแปลว่าวันที่สองกุมภาพันธ์เลือกตั้งไปแล้วก็ยังไม่มีการประกาศผลการเลือกตั้งคุณสมชัยบอกว่าถ้าเกิดเลือกตั้งล่วงหน้ายังเลือกตั้งไม่ได้อีกซึ่งเขาจะพยายามจัดใหม่เลือกตั้งไม่ได้ก็ต้องเลื่อนต่อไป
ครับ
การประกาศผลก็ต้องเลื่อนต่อไปอาจจะมี สี่ถึงห้า เดือนกว่าจะได้ตัวกกได้ตัวสสเขตสักคนหนึ่งขึ้นมา
อืมอืม ครับ ใช่ครับ
ครับ
คือจะช่วยให้ท่านผู้ฟังมองไปข้างหน้าและเห็นภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ ถ้าจากนี้ไปจนถึงวันนั้นไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ วันนั้นก็มีคนไปใช้สิทธิ์ละแน่นอนนะครับ แล้วก็แน่นอนเหมือนกันว่าก็จะมีหลายเขตที่มีปัญหา ซึ่งก็หมายความว่าจะไม่ได้จำนวนสสครบตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญที่มากพอที่จะทำให้เปิดประชุมสภาได้นะครับ คือต้องได้สสอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับของสภา
ใช่ครับ
ซึ่งกกต.ก็ตั้งข้อสังเกตด้วยความเป็นห่วงแล้วว่าเนี่ยทั้งสสบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยกับเขตเนี่ยมันยังไงยังไงถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่มีทางครบเลย
ใช่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งต้องมีการเลือกตั้งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ครบ ซึ่งก็หมายความว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือน
ครับ
หกเดือนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่งก็หมายความว่าหนึ่งสภาเปิดไม่ได้นะครับ สภาเปิดไม่ได้ก็หมายความว่าจะไม่มีการประชุมสภานะ
ครับ
นะครับ ไม่มีการออกกฎหมาย เพราะว่าไม่มีสภานี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งก็หมายและก็มีความหมายต่อไปว่าเมื่อสภาประชุมไม่ได้ก็ไม่สามารถเลือกนายกได้ไง
ใช่
เพราะว่าการแต่งตั้งตำแหน่งนายกเนี่ยการเลือกมันต้องเกิดจากที่ประชุมสภาใช่ไหมครับใช้เสียงข้างมากในสภาเนี่ยนายกไม่มีก็ไม่มีรัฐบาลที่ใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
กฎหมายออกไม่ได้รัฐบาลไม่มี ซึ่งก็หมายความว่าจะไม่มีนโยบายอะไรที่ออกมานะครับในการแก้ปัญหาประเทศชาติหรือจะผลักดันทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองให้มันเดินหน้าไปได้ ซึ่งก็หมายความว่าอย่างน้อยละผมเชื่อว่า สามถึงหก เดือนข้างหน้านะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะคุณอรรถยุทธนะว่าอาจจะนานกว่าหกเดือนนะเพราะว่า
ครับ ใช่
มันความวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยเรายังคาดการณ์ไม่ได้เหมือนกันมันจะเกิดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็หมายความว่าเราจะมีสุญญากาศทางการเมืองที่น่าเป็นห่วงมากเลย
ครับ เราจะมีรัฐบาลรักษาการอย่างน้อยก็อาจจะหกเดือนด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
ใช่
ซึ่งก็อาจจะมีคำถามเรื่องความชอบธรรมเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่ารัฐบาลรักษาการภายใต้บรรยากาศการเมืองแบบนี้ภายใต้กติกาที่มีอยู่เนี่ยมันหมายความว่ามันไม่มีการตรวจสอบนะเพราะสภาไม่มีเนี่ยไม่มีฝ่ายค้านนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะทำอะไรแน่นอนก็มีข้อจำกัดว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ยังทำงานได้อยู่เนี่ย
ครับ
ไม่มีกลไกในการตรวจสอบเลยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นคำถามใหญ่แล้วว่า ประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงจะอธิบายกับสังคมนอกประเทศได้ยังไงว่า หกเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะมีสุญญากาศทางการเมืองแบบนี้นะครับอันนี้เป็นความเป็นห่วง ที่ที่ผมคิดว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่ได้มีการพูดชัดเจนนะครับว่าถ้าต้องรักษาการนานขนาดนั้นเนี่ยจะทำยังไง
แต่ว่าที่ดูในในวงหารือเมื่อวานเนี่ยน่าสนใจทีเดียวว่ารัฐบาลบอกว่าถ้าเกิดเลื่อนไป แม้ว่าจะยังไม่ได้สสครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่ถึงห้า เดือน หก เดือนอะไรไปเนี่ยรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลรับได้นะ
รัฐบาลรับได้
เพราะ รัฐบาลรับได้บอกว่าถ้าถึงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะน่าจะมีคนไปฟ้อง
อ่าอ่า
เพื่อขอให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เหมือนกับว่าจะมีหลังพิงในการที่จะออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ แต่ว่าตอนถ้าเกิดรัฐบาลตัดสินใจแล้วคิดแบบนี้เนี่ยแปลว่ารัฐบาลกำลังเอาเหตุการณ์เข้าไปเป็นตัวประกันเพื่อให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเปิดทางถอยให้ตัวเองให้มีทางกฎหมายสามารถหาทางออกไปได้
ใช่ใช่ อืม ใช่
ครับ
ซึ่งก็เท่ากับว่ารัฐบาลเองก็มองอนาคต เลวร้ายพอๆกับที่กกตมองนะไม่ต่างกันนะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
คือเอาจริงๆคือรัฐบาลก็เห็นแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่บ้างแต่รัฐบาลจำเป็นจะต้องยืนยันหลักการในการเลือกตั้งเอาไว้แล้วรัฐบาลต้องยืนยันหลักการเลือกตั้งเพื่อรักษาอำนาจรวมถึงไม่พยายามทำให้ตัวเองทำอะไรขัดกับกฎหมาย
เออ อืม เออ เออ
เพื่อต่อไปจะได้ไม่มีใครมาฟ้องร้องเพราะว่าเรื่องฟ้องร้องเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลค่อนข้างกลัว
ครับ
ปัจจัยหนึ่งในการที่ไม่ยอมเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลเกรงว่าถ้าเกิดตัดสินใจเลื่อนแล้วเนี่ยจะมีคนมาตามเช็คบิลทีหลัง
อืมอืม
จะมีอาจจะมีพรรคประชาธิปัตย์มาขอยื่นฟ้องร้องว่ารัฐบาลละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อ่าอ่า
ทำให้เขาต้องป้องกันตัวเองตรงนี้ค่อนข้างสูงครับ
ครับ คือในแง่บวกนะครับที่รัฐบาลยืนยันว่าต้องเดินหน้ากับการเลือกตั้งก็ชัดเจนถ้ามองจากแง่มุมของรัฐบาลเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่รัฐบาลคิดว่าอธิบายกับสังคมโลกได้ว่าเอ้มันมี การเลือกตั้งเนี่ยเป็นนกลไกสำคัญของประชาธิปไตยนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมา ให้การสนับสนุนกับกระบวนการนี้และที่สำคัญรัฐบาลก็มั่นใจไงว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้นะครับ ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายเลยรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องได้เสียงข้างมากอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวที่ลงเที่ยวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
และแน่นอนก็คงได้คะแนนเสียงท่วมท้นละคู่แข่งมันแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมครับก็หมายความว่าอย่างน้อยที่สุดรัฐบาลก็พรรคเพื่อไทยก็อ้างได้ว่ามีมวลชนที่มีตัวตนนะคือคนที่ไปใช้สิทธิ์ตามกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
หนุนหลังรัฐบาลอยู่เพราะฉะนั้นใครจะมาเรียกร้องให้ ให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็อาจจะจะมีน้ำหนักที่อาจจะถูก ทางด้านเรื่องของ จำนวนเสียงของคนที่มาเลือกตั้งเนี่ยถ่วงก็ได้ใช่ไหมอืม
ครับ อันนี้คือน้ำหนักความชอบธรรมจะเริ่มถูกเทไปทางรัฐบาล
อืม อ่าอืม
แม้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะยังไม่สามารถประกาศรับรองผลหรือประกาศคะแนนเป็นทางการได้แต่ว่าถ้าตามหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่อยู่แล้วซึ่งก็จะนับว่าใครเลือกใครคือเราจะรู้ผลคร่าวๆแล้วล่ะ
อืม
ว่าใครเลือกใครใครได้คะแนนเท่าไหร่ปาร์ตี้ลิสต์ได้คะแนนเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐบาลหวังจะใช้ตรงนี้มาเป็นฐานให้ตัวเอง
ครับ
ครับ
ความจริงก่อนหน้านี้มันมีเสียงออกมาจากบางส่วนในพรรคเพื่อไทย นะครับและเมื่อวานนี้ก็มีคำถามเหมือนเหมือนกันในที่หารือกับกกต.ว่าเอ๊ะถ้าเลื่อนเลือกตั้งไปเนี่ย ประชาธิปัตย์จะมาลงสมัครด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
กับสองการชุมนุมของกปปสจะยุติลงหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคำถามไม่รู้นะถามไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆรัฐบาลคงไม่ได้แคร์ขนาดนั้นหรอก <laughs> ใช่ไหมไม่ได้แคร์ว่าประชาธิปัตย์จะลงหรือไม่กปปสจะจะยุติหรือไม่เพราะรัฐบาลตัดสินใจอยู่แล้วนี่ตั้งแต่ต้นว่าจะไม่เลื่อนการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ครับ แต่ว่ามันมีมุมน่าคิดมุมหนึ่งจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ
ครับ
คุณนิพิฏฐ์บอกว่าจะไป แจ้งความกรณีที่ว่ารัฐบาลไม่เลื่อนเลือกตั้งนี่แหละเป็นการใช้จ่ายเงินโดยโดยไม่สมเหตุสมผล
อืม อ่า
แต่ก็มีนักข่าวไปถามคุณนิพิฏฐ์ว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์จะลงหรือเปล่า
อืมอืม
คุณนิพิฏฐ์ตอบว่าจะลง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ลงสองสมัยติดกันเนี่ยมีโอกาสถูกยุบพรรคสูงเพราะกฎหมายระบุเอาไว้ยังไงพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องลงครับ
อ่าคราวนี้ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทางกปปสของคุณสุเทพคงจะต้องคิดหาทางออกแหละใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
แน่นอนจุดยืนของคุณสุเทพก็ไม่สนใจละจะเลื่อนไม่เลื่อนยังไงเมื่อคืนนี้ขึ้นเวทีก็ประกาศชัดเจนว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์จะต้องไม่เกิดขึ้นใช้คำนี้เลยนะใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยเรียกร้องให้กปปสทุกจังหวัดเนี่ยทำทุกวิถีทางในการที่จะไม่ให้มันเกิดการเลือกตั้งขึ้นนะครับ และที่สำคัญพอๆกันก็คือว่า ถ้าการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ย จุดยืนของกปปสต่อประชาชนทั่วไปนี่จะเป็นยังไง จะ คิดว่าจะเปิดทางให้ไปใช้สิทธิ์ไหมไปใช้สิทธิ์แล้วก็บอกว่าไม่เลือกใครใช่ไหมครับไม่ประสงค์ที่จะเลือกบุคคลใด
ครับ
กับสองบอยคอตเลยไม่ไปใช้สิทธิ์เลยเนี่ยผมว่านี่ก็เป็นคำถามใหญ่ที่คุณสุเทพก็มีเวลาอีกหลายวันในการที่จะคิดว่าสุดท้ายคืนวันที่หนึ่งเนี่ย
จะเอายังไง
จะจะบอกกับประชาชนทั่วไปยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ แต่วันนี้ต้องต้องจับตาอย่างหนึ่งคือว่าเริ่มมีกระแสอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนกันแล้วก็เป็นกระแสทางสังคมทั่วไปว่า
อืม
มีแกนนำกปปส บางคนบอกว่าจะไปเลือกตั้งเพื่อการรักษาสิทธิ์เอาไว้
อืม อ่า
ก็ต้องเข้าใจว่าแกนนำกปปสหลายคนเนี่ยเขาก็เป็นนักการเมืองนะเขาก็หวังกับการลงสสถ้าเกิดเขาไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาแต่เมื่อแกนนำเนี่ยตัดสินใจจะไปเลือกตั้งจริงๆเนี่ย
ครับ อืมอืม
คงต้องตอบคำถามกับมวลชนให้ได้ว่าในเมื่อคุณไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง
ใช่
ในเมื่อคุณประกาศบอยคอตการเลือกตั้ง
อืม
แล้วทำไมคุณยังถึงไปเลือกตั้งคุณถึงห้ามคนอื่นไปใช้สิทธิ์แต่ทำไมคุณถึงไปได้ตรงนี้แกนนำเองต้องคิดให้ดีๆนะครับ
ใช่ ครับไอ้การไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีผลต่อสิทธิ์ของเราเองนะครับอย่างถ้าเป็นอย่างคุณกับผมเนี่ย ท่านผู้ฟังที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเราก็หมดสิทธิ์ในหลายๆด้านนะ เช่นไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าเข้าชื่อถอดถอนนักการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสมัครเลือกตั้งนะเกิดวันพรุ่งนี้คุณอรรถยุทธบอกว่าให้ผมไปสมัครเป็น
ใช่ สสดีกว่า
เป็นสสดีกว่าหรือไปเป็นอบตอบจดีกว่าก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันคุณคุณสละสิทธิ์ไปแล้วด้วยการไม่ไปใช้
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนซึ่งก็หมายความว่า คนของประชาธิปัตย์ที่มีความตั้งใจว่าจะกลับมาเล่นการเมืองอีกเนี่ยก็ต้องคิดหนักเหมือนกันถ้าไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยเกิดจับพลัดจับผลูมี
ครับ
การการเลือกตั้งครั้งต่อไปสมัครเป็นไม่ได้นะใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> ลงสมัครไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเป็นโจทย์ใหญ่ละที่จะต้องที่จะ คงจะมีคงจะต้องมีใครออกมาแสดงจุดยืนหรือมีความชัดเจนในวันสองวันข้างหน้านี้แหละครับก่อนที่ คนทั่วไปอาจจะต้องผมก็คนทั่วไปยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าจะทำไงวันนั้นดีเพราะว่า หลายคนก็ ชาวบ้านหลายคนนะถึงแม้จะเห็นด้วยกับเรื่องของการต้องมีการปฏิรูปกับการเลือกตั้งนะ
ครับ
แต่พอถึงมาเลือกตั้งจริงๆเนี่ยหลายคนจะคิดเอ๊ะเราเราควรจะไปใช้สิทธิ์ไม่ควรใช้สิทธิ์หรือเปล่า ใช้สิทธิ์นี้ผมก็เชื่อแน่หลายคนคงไม่ใช้สิทธิ์เพื่อจะบอกว่าไม่ไม่เลือกใครใช่ไหม
เพื่อโหวตโน
แต่นั่นก็หมายว่าต้องฝ่าด่านถ้ามีการชุมนุมปิดกั้นกันนะ
ครับ
ฝ่าด่านของคนที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งก็คงจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามมากนักนะนะครับ
ครับ
แต่เมื่อวานนี้ผมคิดว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณบวกบ้างนะครับ เพราะว่าในสังคมเนี่ยก็คงจะมีกลุ่มคนที่มี จุดยืนมีความเห็นทางด้านการเมืองมากกว่าตัวละครหลักๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้มีการเปิดตัว กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า เครือข่ายผู้รับใช้การปฏิรูปประเทศโดยสันติของประชาชนไทยนะครับ แล้วก็เป็นเครือข่ายที่แน่นอนที่สุดแล้วครับก็คือรวมตัวกันนะครับจากกลุ่มคนหลากหลายอาชีพมากในการที่จะมีส่วนในการที่จะ ช่วยกันระดมความคิดในการที่จะปฏิรูปประเทศไทยในด้านต่างๆนะครับไม่ใช่การเมืองอย่างเดียวนะครับทางด้านสังคม นะครับเรื่องระบบยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยซึ่งก็สอดคล้องกับบรรยากาศ ที่เกิดขึ้นมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเรื่องของการปฏิรูปนะครับ
ครับ
ที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่ม กลุ่มนี้ก็คืออาจารย์ ธีรยุทธบุญมีนะครับนักวิชาการอิสระนะครับอดีตผู้นำนักศึกษา
ครับ
และที่ผ่านมาก็ได้มีออกมาแสดงความเห็นอยู่หลายครั้งทีเดียวนะครับ
ครับ
มีหลายคนในนี้ที่ก็เป็นคนมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับมี
ครับ อาจารย์สมเกียรติ
อาจารย์สมเกียรติ อ่อนวิมลนะครับก็ไปอยู่ในงานที่เปิดตัวนี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปนะครับซึ่งตอนนี้บทบาทเป็นผู้ประสานงานเครือข่าย
ครับ
และเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่คนก็รู้จักกันดีนะครับ มีคุณปราโมทไม้กลัดนะครับที่ที่เห็นที่ไปที่ไปร่วมในเมื่อวานนี้ด้วยแล้วก็มี
ครับ
นักวิชาการอีกหลายคนนะครับ
ผมว่ามีคนหนึ่งที่น่าสนใจแม้ว่าไม่ได้มาเมื่อวาน
อืม
แต่ว่าร่วมที่จะเสนอความเห็น อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
อ่าใช่ใช่
คนคนนี้เข้าเข้าไปร่วมด้วยก็น่าจะเชื่อว่าจะมีมุมกฎหมายอะไรออกมาจากกลุ่มนี้ครับ
อืมอืมอืม คุณธีรยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชนว่าตอนนี้ก็เครือข่ายก็เป็นห่วงมากนะครับว่า สถานการณ์เมืองไทยตอนนี้มันมันมันถึงจุดอับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสเดียวที่จะ ไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยต้องพังนะก็คือมันต้อง ปฏิรูปอ่ะ
ครับ
<laughs> มันต้องให้คนมาพูดเรื่องปฏิรูปแล้วก็ทำเรื่องปฏิรูปนะครับเพราะทุกวันนี้มันเป็นการเผชิญหน้าทางการเมือง นะครับไม่ได้ถกเถียงกันเรื่องการปฏิรูปนะทุกวันนี้เป็นข่าวข่าวอยู่เนี่ยนะที่เป็นบรรยากาศอยู่นะทุกคนกันถกเถียงกันเรื่องของของอำนาจทางการเมืองมากกว่าไม่ได้เถียงกันเรื่องของการที่จะช่วยกันปฏิรูปการเมืองหรือปฏิรูปสังคมมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
ซึ่งผมว่าจากนี้ไปเนี่ยคงจะมีกลุ่มแบบนี้ค่อยๆค่อยๆที่จะ ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยอย่างสัปดาห์นี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าก็ คงจะมีเป้าหมายคล้ายๆกันเป็นการรวมตัวของกลุ่มธุรกิจนักวิชาการ สื่อมวลชนและนักเคลื่อนไหวทางสังคมทางการเมืองเนี่ยที่คิดว่า มันทำให้มีกลุ่มที่มีการสร้างการมีส่วนร่วมมากขึ้นไง
ครับ
เพราะที่ผ่านมาถ้าถ้าเราจำกันได้เนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่จะ ทำตัวเป็นศูนย์กลางของการปฏิรูปใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
คือดำเนินการกระบวนการเหล่านี้แล้วก็เอาแต่คนที่รัฐบาลคิดว่าเป็นพวกเดียวกันเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
ความไม่ไว้วางใจความสงสัยมันมีสูงมากเพราะฉะนั้นถ้ามันมีการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่มันหลากหลายมากขึ้นผมคิดว่าก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะนะครับ
ใช่ครับ มีคนมองว่าเครือข่ายปฏิรูปเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาเพื่อคานกับสปปหรือสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับอืม
เพราะว่าสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีกลุ่มนักวิชาการและคนที่เห็นด้วยกับรัฐบาลอยู่เยอะ
อืมครับ
แต่ว่ากลุ่มของเครือข่ายล่าสุดอาจารย์ธีรยุทธ์เนี่ย ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอยู่เยอะแล้วก็ประกาศจุดยืนชัดแต่ถ้าเกิดเรามองโลกในแง่ดีนะครับก็จะเห็นว่า ไม่ว่ากลุ่มไหนจะออกมาเนี่ยแล้วชูธงเรื่องการปฏิรูป
อืม ครับ
ช่วยกันคิดอย่าเพิ่งไปรีบปฏิเสธนะ
อืม
ช่วยกันคิดว่ามุมไหนที่ออกมาดีที่สุดก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีของประเทศครับ
ครับนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนะครับ ผู้ประสานงานเครือข่ายนี้ก็พูดเมื่อวานนี้บอกว่าเครือข่ายนี้ไม่ใช่สภาประชาชนหรือสภาปฏิรูปนะครับก็คือพยายามที่จะ
ครับ
ทิ้งระยะห่างของเครือข่ายนี้กับเนี่ยสภาประชาชนของคุณสุเทพของกปปส
ครับ
และกับสภาปฏิรูปของรัฐบาลไง
ครับ
ก็เหมือนกับว่าต้องการที่จะบอกว่าเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ
ครับ
แต่ก็บอกว่า เครือข่ายนี้ขอเป็นพลังร่วมผลักดัน แล้วก็เนี่ยเชื้อเชิญทุกฝ่ายที่ต้องการมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวการปฏิรูปเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับเพราะว่าทิศทางของการปฏิรูปเนี่ยควรกำหนดจากส่วนล่างไม่ใช่จากส่วนข้างบนของโครงสร้างของสังคมนะครับ และอาจารย์คุณหมอพลเดชก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้เครือข่ายต่างๆที่มีอยู่แล้วในขณะนี้นะครับเครือข่ายทางสังคมเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะครับที่ภาคธุรกิจเนี่ยเป็นแม่งานอยู่แล้วนะครับเครือข่ายภาควิชาการเนี่ยมาร่วมกันอยู่ในเครือข่ายเนี่ยเพื่อช่วยกันผลักดันแล้วก็ทำให้มันมีการมีส่วนร่วมไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียวไม่ใช่ในเมืองหลวงอย่างเดียวแต่ว่าในภูมิภาคในต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
อยากให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษ รับรองเก่งแน่ ถ้าปิดเทอมนี้ส่งมาเรียน English Summer Camp ที่ Asian U เรียน หก ชั่วโมง เล่น หก ชั่วโมง สนุกและได้ภาษา ดูแลอย่างใกล้ชิดโดย ดรวิทย์ สมัครเลย โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง